ตอนนี้เราอยู่บนรถตุ๊กตุ๊กนะคะตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์กลางกรุงเทพค่ะแต่จะไปไหนเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะไปเลย
อันไหนมั่งสบายโยมีเราคนเจ๊เหเดจังหวัดนารา
สวัสดีค่ะ พบกับตูนและเจ๊เหหวานเจี๊ยบกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ มาเรียนรู้เรื่องราวของสำเนียงภาษาเจ๊ะเหสำเนียงภาษาใต้หนึ่งเดียวที่มีเสน่ห์บนพื้นที่ปลายด้ามขวานของประเทศไทยค่ะ วันนี้ตูนอยู่ที่ใจกลางเมืองบนถนนบำรุงเมือง กรุงเทพมหานครค่ะ ด้านหลังนี้คือโรงพิมพ์แห่งแรกของสยามประเทศ ซึ่งตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นร้านกาแฟชั่วคราว ซึ่งจะเปิดให้ทุกคนได้เข้าชมในช่วงปีนี้เท่านั้นก่อนที่จะปิดตัวลงในปลายปีนี้ เพื่อที่จะปรับปรุงให้เป็นโรงแรมต่อไป วันนี้พามาชมกันค่ะ ไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เมื่อเราเข้ามาถึงโซนแรกค่ะ จะเป็นการแสดงงานศิลปะ ซึ่งสวยงามมากๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานคราฟต์ก็คือนำพวกเสื้อผ้าหรือว่าพวก ของใช้ต่างๆ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วมาปรับปรุงประยุกต์อย่างอันนี้นะคะ ก็มีการนำมาทำเป็นเก้าอี้นั่งนะคะเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆ คะ ตรงนี้มีโคมไฟระย้าซึ่งอลังการแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ โคมไฟอันนี้เนี่ยเขา create แล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องประดับหรือว่าชฎาที่อยู่บนศีรษะของนางรำในวงการนาฏศิลป์ไทย แล้วก็เอามาร้อยเรียงจนกลายเป็นโคมระย้าที่งดงามแบบนี้ค่ะ สู้มาแลตรงนี้ตะกิ่งไม้ไรไรเทไม่เอาแล้วเทถอดเสียแล้วเขาเอามาทำเป็นเก้าอี้งามจะวาดลองแลก้อนแส ตรงจุดนี้ก็น่าสนใจค่ะเพราะว่าเขามีการผสมผสานระหว่างของใหม่กับของเก่าได้อย่างลงตัวของเก่าคืออะไรของเก่าก็คือผ้าค่ะผ้านี้ใช้เทคนิคการเย็บแบบโบราณแต่นำประกอบเข้ากับเหล็กซึ่งเป็นของสมัยใหม่เลยเกิดเป็นมิติของแสงและก็เงาที่ปรากฏออกมาอย่างสวยงามค่ะ จุดเด่นของสถาปัตยกรรมที่โรงพิมพ์แห่งนี้นะคะเป็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมแบบคลาสสิกผสมกับแบบวิกตอเรียนค่ะสไตล์ก็เลยออกแนวยุโรปยุโรปนะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ชมงานศิลปะกันอย่างเพลิดเพลินใจชมกันแบบเพลินๆแล้วฝั่งซ้ายค่ะมีร้านกาแฟให้ได้แวะเข้าไปชิมกาแฟแล้วก็เบเกอรี่อร่อยๆด้วยนะคะเสียดายที่ว่าชั้น2เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้ขึ้นไปเก็บภาพเพราะฉะนั้นเราจึงเก็บภาพได้เพียงด้านหน้าตัวอาคารเท่านั้นเดี๋ยวพาไปดูร้านกาแฟข้างในกันต่อค่ะ เพื่อนๆคะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในส่วนที่เป็นร้านกาแฟแล้วนะคะด้านในสถาปัตยกรรมก็เป็นแบบฝั่งนู้นที่โชว์งานศิลปะนะคะตอนนี้มีลูกค้ามานั่งทานอาหารเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าเขาขายทั้งกาแฟแล้วก็เบเกอรี่แล้วก็อาหารต่างๆด้วยนะคะส่วนด้านนี้นะคะเป็นจุดที่มีการแสดงให้เห็นถึงหนังสือสิ่งพิมพ์ต่างๆในยุคแรกๆที่ใช้โรงพิมพ์แห่งนี้เป็นสถานที่จัดพิมพ์นะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนหนังสือธรรมะราชกิจจานุเบกษาตลอดจนหมายกำหนดการพระราชพิธีต่างๆก็พิมพ์ที่นี่เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาเห็นกับตาตัวเองว่าโรงพิมพ์แห่งแรกของสยามประเทศนั้นมีความคลาสสิกสวยงามขนาดไหนที่นี่ยังคงเปิดให้บริการเป็นร้านกาแฟ ยาวไปจนถึงเดือนกันยาในปีนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการปิดปรับปรุงเพื่อที่จะพัฒนาให้เป็นโรงแรมต่อไปในอนาคตนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ตูนฝากกดแชร์ แต่ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ต้องกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับช่องตาปีนิด้วยนะคะ เวลาที่ตูนมีคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนกันตลอดๆ วันนี้ตูนต้องลาไปก่อนครั้งหน้าตูนจะพาไปเที่ยว หรือว่าพาไปกินที่ไหน ก็ต้องรอติดตามกันให้ดีๆ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อันไหนมั่งสบายโยมี เราคน